ธุรกิจเรามี สาม ตัว รับจ้างตามหนี้ ซื้อหนี้แล้วก็สินเชื่อ รับจ้างตามหนี้ก่อน ช่วง half year ก็ไม่มีอะไร เพราะว่าแบงค์เขายังไม่ปล่อยงานออกมา แต่ตั้งแต่ มิถุนาพ้น สามสิบ มิถุนาพอกรกฎาปั๊บเนี่ย เริ่มเห็นสัญญาณ พอกันยาปั๊บนี่เริ่มมาแล้ว เข้าใจว่าเดือนธันวาปีนี้เนี่ยก็จะเริ่มเห็นยอดกระเตื้องของงานรับจ้างตามหนี้ ตัวที่สองก็คืองานซื้อหนี้ไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองไตรมาสสามเนี่ยก็ซื้อได้ รวมถึงไตรมาสสามเนี่ยได้ สองพัน กว่าล้าน นะครับก็รอไตรมาสสี่แล้วก็รอเดือนธันวา ไตรมาสสี่เนี่ยตุลาพฤศจิกาก็ยัง ได้บ้างนะฮะแต่ธันวาเนี่ยได้น่าจะได้เยอะเลยเราจะรายงานตลาดที่สามสิบนี้นะครับน่าจะเห็นเป้าที่เราตั้งไว้ก็คือหมื่นกว่าล้านเราน่าจะทำให้มันได้นะครับเดี๋ยวเรารายงานตลาดทีเดียว สำหรับเรื่องสินเชื่อเราตั้งเป้าว่าปีนี้พันถึงพันสองร้อยนะครับก็คงลดเป้าลงเพราะเราเงินส่วนหนึ่งเนี่ยไปซื้อหนี้ นะครับอาจจะเห็นยอดสักประมาณแปดร้อยล้านของปีนี้สินเชื่อนะครับในธันวาเนี่ยในเดือนนี้เองเนี่ยเราตั้ง ไอ เอ เพื่อตรวจความพร้อมภายในของบริษัทสินเชื่อแล้วเรื่อง quantity ไม่น่าจะมีประเด็นเพราะว่าเพิ่มทุน เดี๋ยวเราเพิ่มได้ง่ายๆนะครับแล้วก็เรื่องกำไรของตัวนี้ น่าจะได้ตามเป้าหมายตามเกณฑ์เข้า เอ็ม เอ ไอ นะครับเราตั้ง ไอ เอ และปีหน้าก็ตั้ง เอฟ เอ และคิดว่าสักปีหกเจ็ดนะหกเจ็ดเนี่ยคงจะยื่นสิ่งที่เรายังขาดสำหรับเรื่องของการปล่อยสินเชื่อเนี่ยก็คือว่าเราต้องการ Data สักประมาณหมื่นกว่าคนที่เสถียรตอนนี้เราปล่อยพันกว่าคน นะครับแล้วปีหน้าเนี่ยเรื่องสินเชื่อเนี่ยคงจะต้องมีพวก personal loan เข้ามาเพิ่มมากขึ้น นะครับ ก็ทุกอย่างก็น่าจะ เป็นไปตามแผนนะครับ เรื่องซื้อหนี้เรื่องปล่อยสินเชื่อมาอาจจะลดลงหน่อยหนึ่งแต่ว่ามันก็คือเงินก้อนเดียวกันนะครับเรื่องรับจ้างตามหนี้ก็คงจะค่อยๆดีขึ้น เก้าเดือนแรกเนี่ยเราโตรายได้เราโตขึ้นประมาณ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ไม่ได้ผิดเป้าอะไรที่เราตั้งไว้เราตั้งโต ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวรอไตรมาสสี่ก็คือเนี่ยเดือนธันวาเนี่ยก็ไปรายงานเอากุมภาพันธ์ปีหน้า ว่าจะเป็นอย่างไรคิดว่าเรื่องซื้อหนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไร นะครับเรื่องรับจ้างตามหนี้ก็ drop ลงไปหน่อยหนึ่งเพราะด้วยภาวะที่แบงก์ช่วยเหลือลูกหนี้เรื่องปล่อยสินเชื่อเป้าลดลงเพราะว่าเราต้องการให้ให้มันลดลงเอาจะเอาเงินที่เหลือเนี่ยไปซื้อหนี้ตลอดทั้งปีปีนี้เนี่ยก็คงน่าจะยังเป็นไปตามแผนอยู่นะครับเราต้องการโต ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Warrant สอง Warrant หนึ่งเนี่ยเรามีคนใช้ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ Warrant สองเนี่ยคือคนใช้น้อยมากเพราะมันมันไม่ไม่ in the money Warrant สองตอนนี้ราคาก็ไม่ถึงแปดสิบตังค์มั้งฮะนะครับแล้วก็ใช้สิทธิ์แปลงอีกเก้าบาทกว่าแต่ราคาหุ้นตอนนี้เราประมาณอยู่ไม่ถึง เจ็ดแปด บาท เพราะฉะนั้นมันก็ยังไม่ in the money ปีหน้าถ้ามีรายได้เข้ามา พอมีรายได้ปั๊บกำไรมันจะโตขึ้นมาเอง ถ้ามีรายได้เข้ามาจากก้อนใหญ่เช่นเกาะยาวใหญ่เนี่ยนะฮะในใน half year อะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะทำให้ ราคาต่อหุ้นเนี่ยมันสูงขึ้น มันก็ไปคูณกับ พี อี มันก็จะสูงขึ้นเอง พอสูงขึ้นเองปั๊บราคาหุ้นมันขึ้นเนี่ย สมมติถ้าสิบกว่าบาทขึ้นไปเนี่ยมันก็ in the money แล้วไอ้ราคา warrant การใช้สิทธิ์เนี่ยก็จะมีคนใช้สิทธิ์ เพราะตอนนี้มันมันมันไม่แพงนะครับก็ก็ต้องรอนิดหนึ่งเรื่อง warrant สองเพราะว่าบริษัทก็อยากได้สตังค์เข้ามาทำธุรกิจคือซื้อหนี้ต่อ แล้วถ้ามองไปปีหน้าต่อๆเดี๋ยวเราก็ต้องหาเงินในการซื้อหนี้ด้วย ถ้าโดดเด่นเลยก็คือเรื่องการซื้อขายหนี้นะครับ ก็คือปีนี้เนี่ยที่เราบอกว่าเราจะตั้งปี หกห้าเนี่ยนะฮะตั้งหมื่นกว่าล้าน ถ้าเราได้หมื่นกว่าล้านปั๊บเนี่ยมันก็จะเป็นฐานเข้าปี หกสี่เราก็ซื้อได้หมื่นกว่าปี หกสาม ก็ซื้อได้หมื่นกว่า ถ้าปี หกห้ายังได้หมื่นกว่าเนี่ยมันก็จะเป็นฐานเก็บไปเรื่อยๆปี หกสามเนี่ยมันก็จะออกผลมาปี หกห้า ปี หกสี่ ก็จะออกผลไปปี หกหก แล้วก็ปี หกห้า เองที่ซื้อได้เนี่ยก็อยากออกผลไปปี หกหก แล้วก็ หกเจ็ด ต่อไปเรื่อยๆ อันที่สองที่เราขายได้ที่ เอ็น พี แอล ที่เกาะยาวใหญ่ที่เราควรจะรับรู้รายได้ตั้งแต่ไตรมาสสามแล้วก็มีผู้ร่วมซื้อมาร้องคัดค้านนะครับแล้วศาลก็ไต่สวนเมื่อ ยี่สิบสาม พฤศจิกาแล้วก็จะฟังนัดฟังคำสั่ง ยี่สิบ ธันวาเดี๋ยวจะรอคำสั่งท่านว่าท่านจะว่าอย่างไร ถ้ารับต้องทำกระบวนการซื้อใหม่ ซื้อขายที่กรมบังคับคดีใหม่ แต่ถ้าท่านไม่รับปั๊บเราก็จะทำคำขอไปที่ศาลนะฮะก็ส่งหมายไปทางผู้ซื้อ สิบห้า วัน แล้วก็ขอให้ลูกค้าจ่ายภายใน สามสิบ วัน กุมภาปีหน้าก็จะทราบผลว่าลูกค้าจะมีตังค์จ่ายเลยหรือไม่ ถ้ามีหรือไม่มีหรือว่าท่านจะว่าอย่างไรเนี่ยเราก็หาวิธีก็เตรียมกระบวนการไว้แล้วนะครับของเรื่องเกาะยาวใหญ่ที่มีประมาณ แปดถึงเก้าร้อย ล้านบาท ก็อันนี้ก็จะเป็น Impact อันหนึ่ง และอันที่สองก็คือว่าหนี้ที่ซื้อปีนี้เนี่ยถ้าเราทำอะไรได้เร็วๆ หรือว่าเจรจากับลูกค้าได้เนี่ยก็จะส่งผลดีกับเรา นี่คือเรื่องซื้อหนี้ เมื่อกี้มีหลักประกัน ถ้าไม่มีหลักประกันเนี่ยปีนี้เราก็ซื้อเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นสักกลางปีหน้าเนี่ยเราก็จะจัดเก็บได้บ้างแล้วนะครับสำหรับปีหนี้ปี หกห้า ของแบบไม่มีหลักประกัน ก็จะมีรายได้เข้ามา ก็จะมีทั้งสองส่วน ทั้งมีหลักประกันไม่มีหลักประกันของเรื่องซื้อหนี้ เรื่องสินเชื่อปีหน้าเราตั้งเป้าอีกพันล้านนะครับปล่อยสินเชื่อเพิ่ม แต่ก็คงไม่น่าจะมากกว่านี้ เพราะว่าเงินความสามารถในการหาเนี่ยมันก็ต้องมีจำกัดอยู่ แล้วก็เรื่องรับจ้างติดตามหนี้ ถ้าแบงก์ชาติไม่มีอะไร แล้วแบงก์พาณิชย์ไม่มีอะไรเนี่ยปีหน้านั้นน่าจะโตมากกว่าปีนี้นะครับ ก็เดี๋ยวการตั้งเป้าเนี่ย เข้าใจว่าผมเนี่ยคงต้องคุยกับฝ่ายบริหาร แล้วก็เสนอบอร์ดท่านไปว่าเราจะโตอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของปี หกหก นะครับ ถ้าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยเราเคยประกาศไว้ว่า สาม ปีเนี่ยเราจะพยายามให้ให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ปี หกห้า เป็นปีฐาน ปี หกหก และ หกเจ็ด เพราะฉะนั้น เอาปี หกสี่ มาเป็นเป็นตัวเทียบ ปี หกห้า เป็นตัวปีที่หนึ่ง หกหก เป็นตัวปีที่สอง แล้ว หกเจ็ด เป็นปีที่สาม เพราะฉะนั้นถ้า สาม ปีนี้เรารวมกันแล้วโต ร้อยเปอร์เซ็นต์ของปี หกสี่ เนี่ยนั่นคือเป้าหมายที่เรามองอยู่ โอกาสของเศรษฐกิจที่จะกลับมา โอกาสในการซื้อหนี้เนี่ยแบงก์ชาติรายงานว่าลูกค้าที่เป็นลูกหนี้เนี่ยห้าแสนกว่าราย อันนี้เฉพาะในระบบธนาคารนะฮะ มันยังมีนอกระบบธนาคารก็คือพวกไม่ได้อยู่ในสถาบันการเงินเป็นรายแสนล้านก็เกือบเกือบจะห้าแสนล้านเหมือนกันหนี้โดยรวมของประเทศไทยเนี่ยก็เป็นล้านล้านนะฮะเสียหรือไม่เสียเท่าไหร่ ถ้าเสียในระบบธนาคารก็ห้าแสนกว่าล้าน ไม่เสียก็จะมีอีกเป็นแสนล้านนะครับเราพูดถึงเฉพาะหนี้ที่ในระบบห้าแสนกว่าล้านเนี่ยเราเมื่อกี้บอกคู่แข่งขันเข้ามาเยอะ อันนี้ก็ทำให้ราคาสูงขึ้น ทั้งแบบมีหลักประกันแล้วก็ไม่มีหลักประกัน แต่ว่า CHAYO ก็ทำธุรกิจมานาน CHAYO ก็จะรู้ว่าซื้อเนี่ยควรจะซื้อที่ราคาเท่าไหร่ แล้วซื้อตอนไหน แล้วจ่ายเงินอย่างไร นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอปลายปีเดี๋ยว CHAYO รายงานผลออกมาว่าซื้อได้ไหมในราคาประมาณเท่าไหร่ ก็จะเห็นว่าความสามารถของ CHAYO ยังยังทำได้อยู่นะ ผมยังมองว่าคู่แข่งขันที่เข้ามาก็จะเป็นตัวสร้างสีสันนะฮะทำให้แบงค์ได้ประโยชน์ก็คือได้ราคาสูงขึ้น แต่ในขณะเดียวกันประสบการณ์ของผมเนี่ยบางทีก็จะมีหลาย ๆ ท่านที่ทำแล้วท่านก็อาจจะเบื่อก็ได้ นะท่านก็อาจจะขายผมในอีก สามสี่ ปีข้างหน้า อันเนี้ยเราก็ไปจะเป็น friendly partnership กันต่อไปได้ในอนาคต ซึ่งปีนี้เราก็มีซื้อ หนี้ของ เอ เอ็ม ซี ซึ่งท่านซื้อแล้วท่านขี้เกียจทำบ้างอะไรบ้างเงี้ยเราก็ซื้อเข้ามาในพอร์ตเรา อันนี้มีหลักประกันด้วยซ้ำไป ไม่มีหลักประกันเราก็เคยซื้อมาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็จะเป็น สอง ส่วนคู่แข่งก็คือ partner แล้วก็ partner บางทีก็อาจจะมาขายเราได้ในอนาคต อันนี้คือ partner กัน CHAYO จะเป็นตัวสอดรับที่ดี และจะเป็น friendly กับทุกๆ เอ เอ็ม ซี บางทีจะเขาโยนมาให้ ในส่วนของสินเชื่อที่จะโตอีกอันนึงเนี่ยคือปีหน้าเนี่ย เราเข้าใจว่าอีกพันล้านบาทเนี่ยถ้าเฉลี่ยที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีกำไรอีกสักส่วนหนึ่ง เพราะว่าค่าใช้จ่ายเราไม่สูง ปีที่แล้วแหละเป็นตัวตั้งต้น เพราะปีที่แล้วเนี่ยปี หกสี่เนี่ยเรากำไร สิบ ล้าน ปีนี้เนี่ยเดี๋ยวก็ดูว่ากำไรจะเพิ่มอีกมาสักกี่เท่านะครับ แต่ว่าเราลดปล่อยสินเชื่อลงกำไรก็คงไม่ไม่ไม่เป็นไปตามที่เรา forecast ครั้งนั้นนะครับ ประกอบกับการปล่อยสินเชื่อเนี่ย ถ้าเราปล่อย คิว หนึ่ง เนี่ยมันก็ รับรู้ คิว สอง คิว สาม คิว สี่ เต็มๆ แต่พอเรามาปล่อย คิว สี่ เยอะหน่อยนะฮะมันก็จะรับรู้ คิว สี่ ได้แค่สักเดือนเดียว แต่ว่า คิว หนึ่ง ของปี หกหก เนี่ยกำไรเพิ่มขึ้น ประกอบกับปล่อยสินเชื่อเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ แล้ววงรอบของมันเนี่ยวงรอบของสินเชื่อสัก สี่ ปีเนี่ยมันจะเห็นหน้าเห็นหลังแล้ว พอปีที่ห้าปั๊บมันก็จะลอยตัวขึ้นมา เรื่องงาน service นะครับมันก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับ และเดี๋ยวเราคงจะโฟกัสนิดนึงว่า เอ่ออันไหนที่ทำรายได้ อันไหนที่ทรงๆนะครับ อันไหนที่ทรงๆเนี่ยเราคง คงรับเบาๆนะครับ อันไหนที่มีกำไรเราก็รับเพิ่มขึ้น แล้วก็นำคนของ ที่เรารับจ้างเนี่ยมาช่วยทำงานซื้อหนี้เพิ่มมากขึ้น มันจะทำให้เราโตขึ้น ประกอบกับ ยี่สิบห้า โอ เอ ที่เป็น partner เราเนี่ย เราก็จะ concentrate ท่านให้ท่านช่วยเหลือเรา เราก็จะแบ่งเป็นกลุ่ม A B C D นะ A ก็ให้งานเยอะหน่อย D ก็ให้งานน้อยหน่อย แล้วคอยมอนิเตอร์ เพราะฉะนั้นใน สาม ส่วนเนี้ยมันก็จะทำให้เราขับเคลื่อนแล้วก็มีรายได้ที่สูงเพิ่มมากขึ้น แล้วก็กำไรก็จะตามมา อีกอันหนึ่งของปีหน้าก็คือว่า เอ็ม แอนด์ เอ ที่เรามองไว้อยู่นะครับคงจะต้องมีไม่ว่าจะเป็นเรื่องบริษัท ไอ ที หรือจะเป็นเรื่องอะไรที่เป็นเกี่ยวกับ funding การเงินนะครับเราคงมองสองบริษัทนี้แต่ก็ไม่ตัดว่าถ้าบริษัทอะไรที่ดีและมีกำไรแล้วก็ไม่ได้ฉีกแนวจาก CHAYO มากนักเนี่ยเราก็อาจจะทำกับเขาด้วยนะครับก็ไปเป็น partner เอ็ม แอนด์ เอ จะซื้อ สามสิบถึงห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยเราสามารถซื้อได้ถ้าซื้อแล้วมีกำไรนะฮะ ยืมไม้เป็นกึ่งแพลตฟอร์มที่เขาทำมานานแล้วเดิมเนี่ยเขาปล่อยพวกมือถือแบบเดียวกันกับที่เราทำกับ คอมเซเว่น สมัยก่อนคุยกับพี่เต้ท่านก็กรุณาให้โน้ตบุ๊กเรามาขายให้ iPad เรามาขายแล้วก็ตอนหลังเนี่ยก็เริ่มให้มือถือ iPhone มาขายด้วย นั้นเราท่านก็จะให้คอมมิชชั่นเราสมมุติว่าเครื่องหนึ่ง สามหมื่น ให้คอมมิชชั่นมาสัก สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ เราก็ได้คอมมิชชั่นแล้วและส่วนที่เหลือที่ สามหมื่น นั้นเนี่ยเราก็จะให้ลูกค้าดาวน์สัก สิบ ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเขาแล้วแต่ พอดาวน์เสร็จเรียบร้อย เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาก็ผ่อนเรา ด้วย หนึ่ง ปี สอง ปีหรือ สาม ปีก็แล้วแต่วัตถุประสงค์ตอนนั้นเนี่ย iPad กับโน้ตบุ๊กเขาต้องใช้เรียนหนังสือเพราะว่าเขาไม่ได้ไปเรียนที่มหาลัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ iPad หรือโน้ตบุ๊กเนี่ยมันเรียนได้เพราะบางทีที่บ้านเขาไม่มีคอมเขาก็ซื้อตรงนี้แล้วเขาพกพาไปได้เราก็เห็นว่าเออมันดีเราก็ทำธุรกรรมนั้นตอนนี้เราก็ยังทำกับคอมเซเว่นอยู่แต่พอของยืมไหมเนี่ยนิยามมันกว้างมากกว่าเขาเขาบอกว่าโทรศัพท์มือถือเขาใช้คำว่าโทรศัพท์มือถือเลยจะยี่ห้ออะไรก็ได้เขามีให้หมดแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าเพราะฉะนั้นมันก็จะเพิ่มมากขึ้นวัตถุประสงค์หลักก็คือว่าถ้านักศึกษาเอาไปเนี่ยเอาไปประกอบอาชีพและไปประกอบการเรียนได้ด้วยนะ อาชีพก็เช่นไปทำ TikTok ไปทำอะไรก็แล้วแต่นะ Facebook หรืออะไรก็แล้วแต่ให้ขายของได้ได้มีรายได้ นะครับอีกอันหนึ่งก็คือเอาไว้ไปเป็นอุปกรณ์ในการเรียนนะเราก็เห็นเห็นดีด้วยนะครับแต่วัตถุประสงค์แล้วก็คือว่าหนึ่งเอาเครื่องมือพวกนี้ไปเรียนสองเอาเครื่องมือพวกนี้ ไปหาตังค์สามเอาส่วนสนับสนุนไปเป็นความบันเทิงของตัวเองเนี่ยก็คือยืมไหม ปีหกห้าเนี่ยเราตั้งเป้าเลยโต ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คิดว่าคงน่าจะทำได้แล้วก็จะทำเรื่องซื้อหนี้ให้ครบหมื่นล้านถึง หมื่นห้าพัน ล้าน ก็คงต้องพยายามแตะตัวเลขหมื่นล้านให้ได้นะครับก็เหลือธันวานี่เดี๋ยวสามสิบธันวาเราก็รายงานผลไป เรื่องเร่งรัดหนี้สินก็ drop ไปหน่อยก็เป็นเรื่องปกติ เรื่องปล่อยสินเชื่อก็เป็นไปตามที่เรา บอกไว้นะครับไม่ได้ตกเป้าแต่แค่ไม่ปล่อยไปตามเป้าเพราะว่าเราต้องการเงินที่เหลือเนี่ยมาซื้อหนี้นะครับก็ก็หนี้ของปีนี้พอปีหน้าปั๊บเนี่ยปีนี้เราซื้อหนี้เยอะมากนะครับพอปีหน้าปั๊บเราก็ต้องหาเงินซื้อหนี้เพิ่ม ถ้าราคาหุ้นสักประมาณ half year ของปีหน้ามันสะท้อน in the money มีคนแปลง warrant ปั๊บเนี่ยเราก็จะได้เงินเข้ามาก้อนที่หนึ่งก้อนที่สองน่าสักประมาณสัก คิว หนึ่ง เนี่ยเราน่าจะออกหุ้นกู้อีกสักล็อตหนึ่งนะครับเพื่อมาซื้อหนี้เพราะปีหน้าเนี่ยเราดีลกับแบงก์ใหญ่ๆไว้สักสองแบงก์แล้วว่าปีหน้าเนี่ยจะมีหนี้ก้อนใหญ่ให้เราซื้อ นะครับและปีนี้ก็จะมีเงินเพื่อโยนไปปีหน้าด้วยนะครับแล้วก็เตรียมกู้เงินจากแบงก์ด้วยเพราะฉะนั้นก็มีทั้งหุ้นกู้มีกู้แบงก์มีกำไรที่ไม่ได้จ่าย นะครับ แล้วก็ warrant สอง นะฮะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือสมมุติถ้าปีนี้มัน success ทุกอย่างปีหน้ามีรายได้เข้ามา ก็ปีหน้าก็จะเป็นปีอีกปีหนึ่งที่เราสามารถซื้อหนี้ได้เยอะ ท่องเที่ยวมันก็เริ่ม Impact แล้วถ้าเราไปพัทยาไปภูเก็ตเชียงใหม่อะไรพวกนี้เราจะเห็นแล้วว่านักดนตรีนักร้องลืมตาอ้าปากได้แล้วแท็กซ่งแท็กซี่มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์เริ่มวิ่งเข้าที่เกือบเข้าที่เข้าทางแล้วตอนนี้รัสเซียอินเดียเข้าเยอะนะครับแล้วก็มีบางรายการเนี่ยโรงพยาบาลเนี่ยได้ ยิวที่สูงมากเพราะว่าคนเข้ามาเนี่ยแล้วก็มาทำศัลยกรรมมาทำอะไรเกี่ยวกับความงามเนี่ยของอินเดียก็แล้วแต่ของรัสเซียเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่อินเดียเนี่ยตลาดดีมากเลยเดี๋ยวพอจีนเข้ามาปั๊บเนี่ยน่าจะโรงพยาบาลเนี่ยจะดีขึ้นเพราะว่ามีหลายโรงพยาบาลที่ดีลกับพวกจีนนะฮะมาทำเสริมสวยทำอะไรก็แล้วแต่ทำเยอะมากท่องเที่ยวผมว่าน่าจะกลับมาได้เร็วถ้าจีนเปิดได้ภายใน คิว สอง ปีหน้าหรือ คิว หนึ่ง ปีหน้าจากตัวเลขที่เราเคยสี่สิบล้านคนได้เนี่ยผมว่าปีหน้าน่าสักเห็นได้สัก ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ ล้านคนได้เลยถ้าจีนเข้านะผมว่าแป๊บเดียวจะกลับมาแค่ว่าเราจะทำยังไงให้ให้ให้กลับมาเร็วบุคลากรที่อยู่ในโรงแรมที่หายไปดึงกลับมาเร็วได้ได้อย่างไรคือพวกนี้ที่เรามองเนี่ยเราไม่เกี่ยวด้วยเลยนะแต่เราดูว่าสินเชื่อเราจะไปตรงไหนได้บ้าง อ่ะสินเชื่อเรืออย่างเงี้ย เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเราก็ปล่อยสินเชื่อไปหลายลำนะครับปีนี้เนี่ยก็จะธันวาเนี่ยก็จะเริ่มมีไถ่ถอนแล้ว นะครับก็เลยต้องไปหาใหม่ปีหน้าเนี่ยที่เราปล่อยพวกเรือยอชต์พวกเรือกะละกะตามารัน อันนี้เราเตรียมนะว่าเราจะปล่อยเรือพวกท่องเที่ยวคือสปีดโบ๊ทนะครับเราเตรียมไว้ห้าสิบลำเรียบร้อยแล้ว นะครับแล้วก็เรือที่กรุงเทพเรือที่พัทยามีแผนจะปล่อยเพิ่ม คือถ้าท่องเที่ยวมาปั๊บเนี่ยเรื่องสินเชื่อเนี่ยเรามองไว้ไว้หลายช่องทางเหมือนกัน นะฮะแล้วก็ทำอย่างไรให้ปล่อยได้ครบหมื่นกว่ารายขึ้นไปเพื่อแพลตฟอร์มจะได้นิ่งถ้าแพลตฟอร์มนิ่งเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยเราไม่ค่อยเกรงอย่างอื่นละ เรื่องการปล่อยสินเชื่อแบบมีหลักประกันเนี่ยเรามีประเมินเรามีตามนี่เราดูหลักประกันเป็นเรามีคนทำงานเนี่ยเราพร้อม ก็ฝากถึงนักลงทุนว่า CHAYO เนี่ยเป็นหุ้นที่มีปันผลปีละสองครั้งนะครับภายในเดือนมกราเนี่ย ก็จะมีปันผล สี่สิบต่อหนึ่งนะครับแล้วเราก็ให้เงินสดด้วยเพื่อท่านจะได้ไม่ต้องเสียภาษี นะครับแล้วก็ธุรกิจของ CHAYO ยังคงเน้นอะไรที่มันเป็นแมสสินเชื่อที่เราทำเราก็เป็นสินเชื่อแล้วทุกๆธุรกรรมทุกธุรกิจเนี่ยไม่จะเป็นสินเชื่อแฟรนไชส์สินเชื่อนักศึกษาสินเชื่อโรงงานสินเชื่อคนขับรถที่ซื้อรถจากโรงงานแล้วก็รับวิ่งส่งตามนิคมอะไรพวกเนี้ย พวกเนี้ยก็จะเป็นเถ้าแก่ได้เองในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นทุกๆธุรกิจที่เราปล่อยสินเชื่อเนี่ยเราจะมีเป้าหมายว่าเราปล่อยไปแล้วสังคมได้อะไรไหมทุกๆสิ่งที่เราทำนะครับแม้กระทั่งปล่อยสินเชื่อแบบมีหลักประกันก็แล้วแต่เนี่ยพี่ไปทำธุรกิจใช่ไหมใช่หรือไม่ถ้าใช่โอเคเราพิจารณาเร็วแล้วก็หลักประกันเราก็เหมือนลงจำนำโรงหนึ่งนะครับก็คือร้อยหนึ่งพี่ก็เอาไปห้าสิบ เดี๋ยวพี่จะได้ไม่ไม่เป็นหนี้เสียกับผมถ้าเป็นหนี้เสียปั๊บเนี่ยพี่ก็จะเสียดายของ เราไม่ต้องให้สูงแต่ว่าให้เร็ว นะครับก็อยู่มองอยู่ สามสี่ ตัวเนี่ยแล้ว เอ็ม แอนด์ เอ ปีหน้าจะทำยังไงให้ CHAYO ได้โตขึ้นเพราะเรามีเป้าหมาย คือเป้าเนี่ยที่ Public บอกเลย ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเป้าของ CHAYO ที่เป็นภายในกันจริงๆเนี่ยเราอยากโต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใน สาม ปี นับตั้งแต่ปี หกห้า หกหก เจ็ด ปี หกสี่ เป็นปีฐาน ประมาณนี้ครับ ก็ฝากนักลงทุนนะฮะว่า ถ้าปีหน้าเห็นซาวดีเห็นทรายดีเนี่ยนะครับหรือว่าจะซื้อเนี่ยเพื่อให้ได้ปันผลเนี่ยก็ภายในสักประมาณ ห้าหก มกรานะครับก็จะได้ปันผล แล้วก็CHAYOก็ปันผลทุกปีมีกำไรทุกปีธุรกิจก็ดีไม่ว่าจะเป็นซื้อหนี้ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อรับจ้างตามหนี้ก็ยังมีอยู่คู่ประเทศไทยตลอดเวลามีคู่แข่งหน่อยก็ดีเป็นสีสัน นะครับลงทุนได้ครับCHAYOทั้งปันผลแล้วก็ยังจะมีโกรธในอนาคตครับ